มองข้างในเปิดมาอีกทีหนึ่งจะแปะแล้วก็ตัวหลังบีสจวตได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับสิงห์เชียงรายบุกขึ้นนำแล้ว
โอ้โหนี่ฮะจังหวะขึ้นทำของเชียงรายครับ คือเหมือนก็ช่วยดึงตัวประกบด้วยหลุดจากอัพบอสมานะครับ แล้วแนวรับก็ตามมาป้องกันไม่ทันครับ
อีซองโดเปิดหลายครั้งเลยครับปูราเชษโยนมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วโอ้โหเซฟหรือเข้าเซฟหรือเข้าเดี๋ยวต้องดู วี เอ อาร์ ช่วยได้ครับอู้แต่ว่าจังหวะนี้ อภิรักษ์ไปทันครับ
เส้นเลยฮะพี่รัก แต่มุมนี้เราก็ไม่เห็นนะว่ามันข้ามเส้นเต็มใบหรือเปล่า
ปรเมศจี้เข้าหาปรเมศปรเมศถึงเส้นหลังแล้วเปิดเลียดมาได้ยิงแล้วก็โอ้โหตีเสมอจนได้ครับตัวสำรองทีเด็ดเลยครับธีรพลซัดให้กับเมืองทองตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ก็เลยกลายว่าธีรพลเนี่ยมีพื้นที่ในการวางเท้าและแปลงตรงนี้ผ่านตัวของ
มีครับปูราเชษปูราเชษซ้ายแล้วตักโด่งตัวหลังลงโลกโค้งแล้วโอ้โห ฮีโร่คือคนนี้ครับซิโซโก้โค้งให้กับเมืองทองแซงนำเชียงรายสองประตูต่อหนึ่งครับ
กลายว่าเกมรับของเชียงรายเนี่ย ยืนกันผิดไปหมดเลยครับโอ้โหแล้วมาโหม่งตรงนี้เนี่ยก็
แต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะไม่มีแต้มเลยครับและผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โห เมืองทองครับแซงกลับมาชนะสิงห์เชียงรายได้สองประตูต่อหนึ่งครับ